สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว สมาร์ทโฟนจากค่ายดังค่าย Apple นะคะ ซึ่งเราได้ไปถอยมาใหม่จากศูนย์ เอ เอส ก็คือ iPhone เท็น อาร์ หรือ iPhone XR นะคะ นี่นะคะ วันที่ผลิตก็คือ วันที่ สาม เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ เป็น Product Red หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ เอ็กซ์ อาร์ Product Red หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ เพิ่งไปถอยมาใหม่ ตอนนี้เครื่องลดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ จะบอกว่าเหลือแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ หกสิบสี่ กิกไม่มี ส่วนเครื่องก็คือได้แกะได้เช็คที่ เอ เอส ไปแล้วแหละ แต่จะมาเปิดให้ดูนะคะ เป็นกล่อง เป็น New Box เป็นกล่องใหม่ เนี่ยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ แกะมาแล้ว แกะซีลอะไรทุกอย่างออกแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวพักก่อนนะ ก็สิ่งที่ให้มาก็จะมี Product Red นี่นะคะ ก็ทั่วไปไม่มีอะไรมาก คู่มงคู่มือที่จิ้มซิมนะคะ สติกเกอร์ iPhone อันนี้เป็นเครื่องแท้นะคะ ประกันศูนย์ หนึ่งปีสามารถเข้าศูนย์ iCare ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องภายใน เจ็ด วันนะคะ Design by Apple in California ส่วนสายที่ให้มาก็จะเป็นสายแบบ Type C to Lightning จะบอกว่าหัวรุ่นเก่าแบบ แบบนี้นะคะ ใช้ไม่ได้แล้วกับเครื่องนี้ ก็เลยงงเหมือนกันว่าทำไมชาร์จไม่เข้าเลยที่แรกกะว่าจะใช้อันนี้ก่อน ใช้ไม่ได้ ก็ต้องได้ซื้ออยู่ดีนะคะ มีมาให้แค่เนี้ย อุปกรณ์ภายในกล่อง อ้างเหลือเกินว่ารักโลกร้อนนะคะ แล้วยังไงสุดท้ายก็ สุดท้ายก็ใช้สาย อ้อ ใช้หัวเดิมไม่ได้อยู่ดี ใช้อันนี้ไม่ได้อยู่ดีก็ต้องซื้ออยู่ดี ถ้าใช้อันนี้ได้แล้วบอกว่ารักโลกร้อนก็ว่าไปอย่าง เมื่อวานนะคะ ได้ไปติดฟิล์ม ไปซื้อเคสมาละ เคสกันกระแทกแบบใสนะคะ สามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ติดฟิล์ม สองร้อย แล้วเผอิญไปถามซื้อตัวเนี้ย น่าจะเป็นของ iPhone X อะค่ะ ที่แบบ ที่เคยมีคนซื้อเครื่องมาแล้วเขาแบบเขาคงไม่ได้ใช้เนาะ ก็เลยไปขอซื้อเข้ามา เขาขาย สามร้อยเก้าสิบ มันเป็นของเครื่อง เป็นของแท้นะคะ แต่เป็นของเครื่องอื่นที่รุ่นที่เคยแถมน่าจะเป็น iPhone X นะคะ ขาย สามร้อยเก้าสิบ ต่อเขาได้ สามร้อยห้าสิบ ของแท้ ไม่ใช่หูฟังนะคะ มาดู ตัวกล่องก็ ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นสีแดงสะท้อนแบบเป็นสีแดงเลยแหละ เป็นกล่องแบบ New Box กล่องเล็กมีแค่นั้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยตัวกล่อง มาดูตัวเครื่องกัน สแกนหน้าคือเร็วมาก เห็นไหมคะ เพิ่มแสงให้สุดก่อนนะ ยังใช้ไม่ค่อยถนัดนะคะ เคยใช้แต่แบบ เครื่องที่อัดอยู่ก็เป็น iPhone เอส อี ตั้งแต่เจนแรกเลย เคยใช้แต่แบบปุ่มปุ่มกด ที่เคยใช้ก็เป็น หก หก พัทแค่นั้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เอส อี ก็ยังใหญ่ๆ ยังไม่ถนัดอยู่นะคะ การใช้งานก็ จะบอกว่าเหลือเฟือมาก ใครที่ตัดสินใจซื้อนะคะ ราคาแค่ หมื่นแปดพัน นะ ถือว่าถูกกว่า iPhone สิบเอ็ด ถูกกว่า iPhone สิบสอง ที่ออกใหม่แล้ว ประสิทธิภาพที่ได้คือ เดี๋ยวให้ดูรูปแฟนแล้วกัน อันนี้เป็นโหมดโบเก้ เขาเรียกอะไรนะ หน้าชัดหลังเบลอ คือแบบ ชัดมาก แล้วเบลอได้สวยมากเนี่ย กล้องที่ถ่าย เห็นไหมที่ถ่ายอยู่นี่ เนี่ย ที่ถ่ายอยู่ที่ช็อปนะคะ ของ เอ ไอ เอส ประมาณนี้ อันนี้เป็นรูปตอนนอน ก็ลบออกละ นี่นะคะ ตอนแสงน้อยก็คือในระหว่างนอนกลางคืนคือสแกนใบหน้าติดนะคะ ไม่มีปัญหาเลยเรื่องสแกนใบหน้า แล้วก็ คือเร็วมาก แต่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไม่ขึ้นนะคะ แต่เซ็งตรงที่หัวชาร์จเดิมใช้ไม่ได้แล้ว ไม่รู้ ของคนอื่นเป็นไหม คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่า iPhone XR แกะกล่องนะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย มันยังมีขายตามช็อป ถือว่า มันยังไม่ได้เป็นรุ่นที่เก่านะคะ ตัวนี้ก็ ชิปประมวลผลก็จะเป็น Apple เอ สิบสอง Bionic เนาะ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี แต่คือสวยมาก คือดู YouTube แล้วแฟนทักว่าทำไมสวยจัง ทำไมสีแบบคมชัดจัง มันชัดจริงๆ มันไม่ได้แบบว่า อะไร มันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น แล้วก็ ข้างหลังเห็นไหม เป็นสีแดงสดสวยมาก ฝุ่นเกาะนิดนึงนะคะ Product Red สวยจริงๆหรูแล้วเลนส์กล้องก็ใหญ่ แล้วแบบรูปถ่ายก็เห็นกันแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ คือดีอ่ะ ไม่ใช่ว่าไก่กาอาราเล่แล้วนะ สำหรับเราคือหรูมากรุ่นเนี้ยนะคะ อ่า ถ้าใครจะซื้อติดโปรนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครที่จะซื้อเป็นเครื่องแบบว่าไม่ติดโปร ไม่ ไม่ผูกสัญญาใดๆ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็ไปดูได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส นะ จะบอกว่าดีมาก ไม่รู้จะเทสอะไรให้ดู เพราะเราเป็นคนไม่ได้เล่นเกม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนี่เหลือเฟือละ เราใช้ถ่ายรูปโซเชียลทำงานอะไรทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะบอกว่า ยังใช้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวยังไงลองใช้จะไปเรื่องเทสเรื่องกล้องเรื่องอะไรให้ดู แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็จะมาแกะกล่องให้ดูก่อนนะคะว่าเราได้ตัว ไอโฟนXR มา แล้วเราก็รู้สึกว่าประทับใจการจับ การอะไรถือว่าดีเลยนะคะ ขอบแบบหรูสวย อันนี้ไปติด ติดฟิล์มมาละ สวยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เหลือเฟือใช้เลนส์กล้องเลนเดียวก็จริง แต่มันมีประสิทธิภาพ มันไม่ต้องไปโชว์ว่ามีเยอะ มีสามเลน สี่เลน เพราะว่ารูปหลักที่ออกมาก็คือสวยเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม หันมาปุ๊บ ปลดล็อกได้เลย เห็นหน้าเรา ขนาดบังขาตั้งกล้องนะ เราจะบอกกล้องถ่ายรูปดีจริงๆ เออ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน ตอนนี้คือหน้าปะแป้งอยู่นะ ชัดมากเห็นไหม ถ่ายหน้าฉลังเบอร์ได้ ได้ตั้งได้ห้าระดับเลย ห้าหรือหกติดขาตั้งกล้อง วันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กล้องชัดแบบ <laughs> ทาแป้งแบบไม่เนียนก็เห็นเห็นไหม โอเค วันนี้ก็จะมาให้ดูเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูการถ่ายรูปการเทสอย่างอื่นในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ